สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ CEO Talk นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมเสวนานะครับ หรือว่าผู้ร่วมสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็จะขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อนพดลธัญวัฒนานะครับปัจจุบันนี้ก็ถ้าสวมหมวกเลยก็ค่อนข้างหลายใบแต่เอาเอาใบที่เราอยู่ในแวดวงที่คนจะรู้จักกันก็คือผมเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงแพะแกะเพื่อการส่งออกนะครับ
อืม
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นผู้จัดการสหกรณ์โคนมเชียงรายครับนี่คือนี่คือ background คร่าวๆหลังจากที่ที่แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็น director ของบริษัทเครือเบทาโกรที่มียอดขาย
อืม
ก็ก็ถือว่าโอเคที่ผมรับผิดชอบนะครับ
อืม
ทีนี้พอเกิดความเบื่อความเบื่อในกรุงเทพก็เลยกลับมาอยู่บ้านนอกครับ
อืมตลาดส่งออกเอ่อโดยส่วนมากแล้วจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราใช่ไหมครับ ไม่ทราบว่าเป็นเป็นประเทศไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วลูกค้าจริงๆของเราเลยนะคือประเทศจีนกับเวียดนาม
อืม
เพียงแต่ว่าในการข้ามไปหาจีนกับเวียดนามเราต้องข้ามอยู่สองประเทศหลักๆคือประเทศพม่ากับประเทศลาว
อืม
เพราะฉะนั้นโดยหลักการการค้า priority แรกเราต้องเลือกคนที่เราคุยภาษาเดียวกันก่อน
ครับ
ก็คือประเทศลาวก็เลยกลายเป็นที่ไปที่มาว่าลูกค้าเราคือจีนกับเวียดนามแต่เราเลือกค้าผ่านประเทศลาวเป็นหลักครับ
โอเคนะครับแสดงว่าลูกค้านะครับจะต้องลูกค้าหลักๆก็คือจีนเวียดนามใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่จะต้องผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะแกะที่จะส่งออกเนี่ยจะต้องผ่านประเทศลาวไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะให้พี่นพดลนะครับ
ครับ
ได้พูดถึงว่าเอ๊ะในถ้าเกิดว่าในมุมมองของผู้ประกอบการนะครับถ้าสมมุติว่าจะส่งออกเนี่ยควรจะต้องมีการเตรียมเตรียมการอะไรไหมครับก่อนที่เราจะถ้าเรามองว่าศักยภาพเราเนี่ยน่าจะสามารถส่งออกได้ผู้ประกอบการควรจะต้องมีการพัฒนาหรือว่าเตรียมพร้อมในเรื่องไหนได้บ้างครับเพื่อที่ว่าจะได้สามารถที่จะค้าข้ามแดนหรือว่าค้าผ่านแดนได้ด้วยเนี่ยครับ
ครับขอบคุณมากเลยที่ถามคำถามนี้เพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดนะแล้วก็โดยส่วนใหญ่สมาชิกวิสาหกิจชุมชนหรือผู้ประกอบการที่มาวันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจังหวัดเชียงรายนะฮะแต่ว่าคนจังหวัดเชียงรายส่วนใหญ่จะรู้ format ของการส่งออกที่เป็น education skill
อ่าใช่ครับ
คือรู้แต่ตำรา
อืม
รู้ว่าต้องผ่านภาษีอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แต่ไม่รู้หลักการที่เราเรียกว่า practical skill
อ่า
ฝั่งซ้ายคือ education skill ฝั่งขวาคือ practical skill พอมาฟังแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า practical skill ของของผู้เข้าร่วมอบรมจะมีมากขึ้น เพราะว่าองค์ประกอบหลักๆเลยของผู้ประกอบการที่จะทำการส่งออกแล้วประสบผลสำเร็จได้คือต้องอาศัย experience ของการค้าขาย
อืม ครับ
อย่างที่ผมมักบอกเสมอว่าเราอะอยากขายจีนแต่มันต้องผ่านลาว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมสองประเทศเลย วัฒนธรรมของคนลาว และวัฒนธรรมของคนจีน
คนจีนครับ
มันไม่ได้ shipping by air freight ที่บินข้ามลาวเนี่ย
อืมฮึ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความความยากหรือว่า
ครับ
keyword สำคัญที่จะประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจส่งออกผ่านชายแดนได้คือความเข้าใจลูกค้านะครับ เข้าใจว่าเขาคือใครและเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร
อืม
รวมไปถึงพฤติกรรมของเขาด้วย
อืมครับก็ถือว่าพี่นพดลนะครับได้แชร์นะครับคือพูดง่ายๆว่านอกเหนือจากภาคปฏิบัติแล้วนะครับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องทราบได้ว่าเอ๊ะภาคการศึกษาเนี่ยที่จะเข้ามาเอามาประยุกต์นะครับร่วมกันนะครับก็จะน่าจะสามารถที่จะทำให้ธุรกิจของท่านนะครับสามารถที่จะนำสินค้าเนี่ยส่งออกได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับรวมไปถึงการที่เราจะเข้าใจ customer หรือว่าลูกค้าแบบ insight เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยพฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับประสบการณ์นะครับก็จะทำให้เราสั่งสมว่าเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของสถานการณ์นะครับกฎระเบียบต่างๆเนี่ยจะสามารถทำยังไงให้ให้เราได้มีการเตรียมพร้อมแล้วก็รับมือนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายธุรกิจในเรื่องของการส่งออกได้ด้วยนะครับผม
ครับใช่ครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นครับที่อยากจะอยากจะให้พี่นพดลนะครับได้แชร์ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะด่านการค้าชายแดนเนี่ยเริ่มที่จะเปิดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยคิดว่าภาครัฐเนี่ยน่าจะมีการส่งเสริมอะไรอีกบ้างครับนอกเหนือจากกฎระเบียบที่ทางภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะคุยกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางลาวเองนะครับว่าการเปิดด่านเนี่ยขอความร่วมมือในการขยายเวลาหรือว่าให้ตรงกับประเทศไทยเนี่ยครับไม่ทราบว่ามันน่าจะมีอะไรอีกบ้างไหมครับที่ที่น่าจะช่วยช่วยกระตุ้นตรงนี้ได้บ้างครับ
ผมว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ไม่ได้มีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ
อืมอืม
เท่าที่ควร
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นคำว่าบูรณาการคืออะไรของการจัดการนะ ควรมีศูนย์ที่เราเรียกว่า one stop service ทั้งหมด
อ่า
ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะยังไม่ต้องขายของนะแค่ผมต้องการข้ามไปข้ามไปประเทศจีน
ทำอะไรส่ง อ่า
เพื่อจะไปดูตลาดจีน เพื่อจะไปหาลูกค้าหา
อืม
end user ที่ตลาดจีนจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าของเราอะที่ประเทศไทยอะ
ดีมีดี
ข้ามไปที่จีนเนี่ย เขาจะโอเคไหมหรือเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองยังไงบ้าง องค์ประกอบเหล่านี้ ภาครัฐต้องจัด one stop service ให้ ให้ผู้ประกอบการผมยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าผมจะไปประเทศจีนถ้าผมจะใช้วีซ่าวันนี้ผมต้องไปที่จังหวัดเชียงใหม่ กงสุล หรือ จุดที่ทำ
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
เคาน์เตอร์เซอร์วิสจุดที่ทำพาสปอร์ตหรือวีซ่า
อืม
อยู่ที่เชียงใหม่แต่ผมอยู่เชียงราย
อือฮึ ต้องเดินทางไปเชียงใหม่
ใช่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ทั้งๆที่วันนี้เรากำลัง คุยกันเรื่องโลก สี่จุดศูนย์ เข้าไป ห้าจุดศูนย์ กันหมดละแค่เอา
อืมอืม
smart card จากบัตรประชาชนเสียบไปคุณก็รู้หมดละแต่ว่าเนี่ยคือคือสิ่งที่มันยังไม่บูรณาการ
อืม
อันนี้อันนี้อันที่หนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันยังไม่บูรณาการเลย
ครับครับ
ตอนเราไป survey นะ
อืมอืม
เราคิดดูว่าตอนที่เราขายจริงๆล่ะ
ครับ
เราไม่ใช่ตัวคนที่สามารถพูดแทนได้
อือฮึ
กลายเป็นสินค้าถ้าอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์ พิธีสาร ต่างๆพิธีศุลกากรต่างๆสินค้าเหล่านี้พูดแทนเราไม่ได้ว่าชั้นในตู้คอนเทนเนอร์มีอะไร
อือฮึ ใช่ครับครับอืมอืม
ความความยากตรงเนี้ยผมว่ารัฐบาลต้องให้ความจริงใจกับเรื่องของการแก้ปัญหาโดยเฉพาะถ้ามองว่าเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านภาคเหนือตอนบนทั้งหมดคือ
อืม ครับ
North Economic Corridor
คอริดอร์ครับอืม
คือ เอ็น อี ซี ที่ทำเป็น committee ขึ้นมา
อืม
ถ้าปลดล็อกตรงนี้โดยการ เอื้อประโยชน์เฉพาะผู้ประกอบการเพื่อทำเป็นศูนย์ One Stop Service เพื่อผู้ประกอบการส่งออกแบบนี้จะดีมาก
อืมครับ
อันนี้คือผมอยากให้ให้ทางอาจารย์
เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ให้ทางอาจารย์ได้ไปสะท้อนกับ
อืม
กับ ภาครัฐเพื่อให้
อืม
ผู้ประกอบการอย่างผมหรือกลุ่มเกษตรกรอย่างผมเนี่ย
อืม
จะได้รับการอำนวยความสะดวกมากขึ้น
ครับผมก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะครับจาก จากพี่นพดลเลยนะครับที่เป็นผู้ส่งออกตัวจริงนะครับแล้วก็ผ่านประสบการณ์มามาหลากหลายธุรกิจแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับหรือแม้กระทั่งภาคการศึกษานะครับก็คือว่าจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนนะครับในสิ่งสะท้อนจากผู้ประกอบการจริงๆนะครับว่าถ้าเราจะร่วมกันพัฒนานะครับนอกเหนือจากโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องสามารถช่วยผู้ประกอบการนะครับให้เบ็ดเสร็จได้ใน ใน center หรือว่าในในหน่วยงานใดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้การทำงานเนี่ยคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วนะครับเวลาที่ผู้ประกอบการเนี่ยติดขัดปัญหาอะไรเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้ในในเวลานั้นเลยนะครับดังนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นพดลมากเลยนะครับที่กรุณามาให้สัมภาษณ์เฉพาะกิจเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะได้เรียนเชิญพี่นพดลนะครับเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับในด้านอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าทางมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับเป็นมหาลัยดิจิทัลนะครับที่ที่พยายามสร้างสรรค์สังคมแห่งผู้ประกอบการนะครับโดยให้ให้ใช้เครื่องมือเครื่องมือเทคโนโลยีดิจิทัลหรือว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยให้ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นลักษณะของการ ทำให้ผู้ประกอบการนะครับได้ปรับตัวนะครับให้ทันกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมขอบพระคุณครับ
ครับตัวผมเองก็ขอขอบคุณมฟาร์อีสเทอร์นนะครับที่ให้โอกาสกับผู้ประกอบการของจังหวัดเชียงราย
ครับ
<coughs> จริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรเนี้ย เป็นหลักสูตรที่ดีมาก เพราะว่าเรากำลังมาคุยกันเรื่องที่เป็นฝั่งที่เป็น practical skill คือภาคปฏิบัติ
อืมอืม อืม
เพราะวันนี้ <coughs> ขออนุญาต วันนี้เราคุยกันแต่ เวลาเอาเอาไปเรียนก็ไปเรียน เอ็ม บี เอ ไปเรียนก็ไปเรียน
อืม
ใช่ไหมฮะหลักสูตรก็ไปเรียนใน classroom แต่ว่าไม่มีใครที่จะต้องมามามาเรียนแบบนี้
อืม
วันนี้เนี่ยวันนี้ถ้าเราเห็นผู้ประกอบการที่มานั่งเรียนในร่วมคลาสด้วยกัน
ครับ ครับครับ
ก็มาตั้งแต่บางคนก็เป็นแม่อุ้ยพ่องพ่ออุ้ยพ่องนะฮะ
อืม
แต่แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาผ่านคำว่า education skill โดย by experience เข้าไปหมดแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เขายังขาดเลยอีกอันหนึ่งก็คือ practical skill ทุกวันนี้ทุกคนรู้หมดทำยาหม่องยังไงทำน้ำหอมยังไงน้ำผึ้งยังไง
เป็นเชิงเทคนิคไป
เชิงเทคนิคไปหมดแต่ยังไม่รู้ว่าจะส่งออกยังไงพรุ่งนี้
อืม
ถ้าจะพาไปเยี่ยมชมเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีมากเลย
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมอฟาร์อีสเทอร์นมากที่จัดโครงการดีๆให้เรานะครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากเลยครับผมสวัสดีคร
ครับผมขอบสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บครับผมขอบคุณครับ